สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ การเสด็จพระราชดำเนินไปยังทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินต่างจังหวัดครั้งแรกในรอบสามปีที่ประทับณโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
และการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นนะคะได้สร้างความปลื้มปิติแก่ปวงพสกนิกรเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นว่าทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงวันนี้คุณชันชัยกายสิทธิ์จะพาย้อนกลับไปที่ทุ่งมะขามหย่องผืนแผ่นดินแห่งพระมหากรุณาธิคุณกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ฝนไม่หล่นจากฟ้า นาไม่มีรวงข้าวแผ่นดินแตกร้าวใบไม
หากจะกล่าวถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบริหารจัดการน้ำและแก้ไขปัญหาอุทกภัยให้กับราษฎรแล้ว
้ไม่
โครงการแก้มลิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริณบริเวณทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้ นับเป็นตัวอย่างอันดีของความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับราษฎร และยังแสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ท่านในการเอาใจใส่ดูแลทุกสุขของราษฎรอย่างแท้จริง ภาพบรรยากาศของการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระภิกษุจากวัดต่างๆพร้อมใจกันสวดถวายพระพร และพระสงฆ์นิกรที่พร้อมใจกันเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ดังกึกก้องตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน นับเป็นภาพแห่งความประทับใจที่ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจากจังหวัดใกล้เคียง ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการแก้มลิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุ่งมะขามหย่อง เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย อยห้าสิบห้า ซึ่งนับเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในต่างจังหวัดเป็นครั้งแรก หลังจากประทับณโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการเสด็จพระราชดำเนินคราวนั้น พระองค์มีพระราชประสงค์ในการทอดพระเนตรพื้นที่ ซึ่งเคยเกิดอุทกภัยอย่างหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่สามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยการบริหารจัดการน้ำที่ดี เนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่รอบพระราชานุสาวรีย์ โดยมีความจุของอ่างเก็บน้ำไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเป็นพื้นที่แก้มลิงกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลาก และปล่อยน้ำในฤดูแล้งให้ราษฎรได้ใช้ในการเกษตร นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ราษฎรในรอบพื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง ทำไร่นาสวนผสมและเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานอีกด้วย
นั้นซึ่งยังประโยชน์ให้แก่ ชาวอยุธยาเป็นอย่างยิ่งว่าน้ำมา น้ำก็ไม่ท่วมอยุธยามาก
ส่อง สมัย
เพราะมีที่รับน้ำ
พร้อม
น้ำไปก็ยังมีน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตร
ชัย
เพราะฉะนั้นผืนแผ่นดินแห่งนี้
ใต้ร่มเงา
ชาวอยุธยานะครับจึงระลึกถึงในฐานะที่เป็น
น้ำพระทัย น้ำใจเมือง
ผืนแผ่นดินแห่งพระมหากรุณาธิคุณ
เพลงขลุ่ยพริ้ว ริ้วทุ่ง มะขามหย่อง ราชานุสาวรีย์
ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลยังปรากฏให้เห็นถึงคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงของพื้นที่แก้มลิงแห่งนี้
ทอดมอง ส่องสมัย พระศกพร้อม
ในเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี
น้อมหมาย
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ถวายชัย
ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยากำลังจะจมน้ำ
ใต้ร่มเงา น้ำพระทัย
แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
น้ำ
มีรับสั่งให้เปิดประตูอ่างเก็บน้ำทุ่งมะขามหยองเพื่อรองรับน้ำ
ใจ บอง นองสุขเนื่อง
โดยทรงยอมให้ระบบไฟฟ้าในอ่างเก็บน้ำเสียหาย
ณวันนี้
เพื่อรักษาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมและพื้นที่โดยรอบเอาไว้
ทุ่งนี้ ที่แก้มเมือง อีกบทเบื้องประวัติศาสตร์ สร้างชาติไทย
หลังจากการเสด็จพระราชดำเนินในคราวนั้นทุ่งมะขามหย่องไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่แก้มลิงในการรองรับน้ำแต่เพียงอย่างเดียวแต่ยังกลายเป็นสถานที่สำคัญในการท่องเที่ยวทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และในเชิงของการเรียนรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบริหารจัดการน้ำเป็นแหล่งในการพักผ่อนหย่อนใจและยังเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านในชุมชนคนในพื้นที่สามารถร่วมกันใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
เพลงขลุ่ยพริ้ว พริ้ว
ค่ะ ค่ะพื้นที่แห่งนี้นะคะแสดงให้เห็นค่ะเป็นหนึ่งในตัวอย่างนะคะที่ทำให้เราเห็นได้ค่ะว่าถึงแม้ว่าความเดือดร้อนของพสกนิกรนั้นจะเกิดขึ้นเป็นเพียงจุดเล็กๆถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลของประเทศไทยนะคะแต่ก็หาได้รอดพ้นจากสายพระเนตรอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นะคะ
ใช่ละค่ะถึงได้เรียกว่าเป็นแผ่นดินแห่งพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงมีต่อเยาวชนไทยโดยเฉพาะนักเรียนทุนพระราชทานที่มาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนั้น นับเป็นการสร้างโอกาสที่ดีแก่เยาวชน เพื่อจะได้เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคต ติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของเด็กและเยาวชนผู้ที่จะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของชาติในการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จึงทรงรับอุปถัมภ์โรงเรียนต่างๆไว้ในพระราชูปถัมภ์หลายโรงเรียนและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดเที่ยวบินมหากุศลเพื่อนำรายได้จากผู้มีจิตศรัทธาร่วมโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิการศึกษาพระราชทานเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนไทยผู้ที่เรียนดีมีความขยันหมั่นเพียรประพฤติปฏิบัติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นตามขีดความสามารถโดยทรงก่อตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กดังกล่าวในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศจังหวัดละสองคนให้ได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและสายอาชีพต่อเนื่องไปจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกตามศักยภาพของแต่ละบุคคลซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาไปแล้วรวม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายทั้งยังได้พระราชทานกำลังใจให้นักเรียนทุนทุกคนตั้งใจเรียนเพื่อจะได้มีความรู้ไปประกอบสัมมาอาชีพพัฒนาตนเองและสังคมประเทศชาติบ้านเมือง ดังเช่นนางสาวอาริยาประเสริฐสังนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลศิริราชคณะพยาบาลศาสตร์หนึ่งในตัวอย่างของนักเรียนทุนพระราชทานในโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรุ่นที่หนึ่งซึ่งได้รับพระราชทานทุนการศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มาจากตำบลหัวนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งครอบครัวฐานะยากจนได้รับพระกรุณาธิคุณพระราชทานทุนการศึกษาต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จากการที่เป็นผู้ที่มีพัฒนาการด้านการเรียนดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาเล่าเรียนใฝ่ศึกษาหาความรู้และมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอจนได้รับโล่พระราชทานเชิดชูเกียรติเป็นนักเรียนทุนดีเด่น
รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ พระองค์ท่านทรงยื่นโอกาสที่ดีที่สุดของชีวิต จากที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับ จะได้ศึกษาต่อจนถึงระดับสูงขนาดนี้ ตั้งใจไว้ว่าจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
และในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้นะคะพระสกนิกรได้ไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันซึ่งเป็นวันหยุดต่อเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีคณะบุคคลทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปเป็นครอบครัวเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของพระสกนิกรตลอดไป นับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงความจงรักภักดีและได้ร่วมบริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโดยทุกคนที่ไปร่วมถวายพระพรต่างรู้สึกปลื้มปิติที่ได้ถวายพระพรต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และได้บันทึกภาพเก็บไว้ทั้งยังได้รับปฏิทินแบบพกพาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นที่ระลึกด้วย และในวันพรุ่งนี้สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อให้ทุกคนได้ลงนามถวายพระพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอาไว้ที่บริเวณศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
และในวันนี้ข่าวในพระราชสำนักขอนำเสนอบทเพลง Love Eternally ซึ่งเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติในรูปแบบของเพลงสากลเพลงแรกนะคะที่จัดทำขึ้นโดยหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรและบริษัท Royal Foundation จำกัดเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ข่าวชาวต่างประเทศได้ยกย่องให้ทรงเป็น King of the World ค่ะ
ค่ะนะคะและข่าวในพระราชสำนักในวันนี้จะลาไปพร้อมด้วยภาพนี้นะคะวันนี้คุณปานรพีรพิพันธ์และดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ